สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักของครูทุกคนเลย นะคะ วันนี้นะคะครูอิงก็จะมาสอนเรื่อง ดวงดาวนะคะ ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ ถ้านักเรียน นะนักเรียนคนไหนนะคะ มีหนังสืออยู่ที่ตัวแล้ว เอาหนังสือขึ้นมาเปิดและเรียนไปพร้อมๆกันเลย นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะอันดับแรกนะคะ เรามาดูความแตกต่างของดวงดาวกันดีกว่านะ ความแตกต่างของดวงดาวเนี่ยก็มีทั้งดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ซึ่งครูเนี่ยมีรูปมาให้สองรูปนะคะ ให้นักเรียนดู ให้นักเรียนทายสิว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงไหนเป็นดาวฤกษ์นะ อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะหมดเวลานะเฉลยเลยดีกว่านะ ภาพแรกนะคะเป็นดาวฤกษ์ภาพที่สองเป็นดาวเคราะห์ซึ่งดาวสองชนิดเนี่ยนะ เป็นไงแค่รูปก็ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงกันบ้างนะคะ อ่ะอันแรกดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์นะคะ นักเรียนเห็นที่ครูวงกลมไหมลูก อ่ะดาวฤกษ์เนี่ยนะเป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะเรียกอีกอย่างว่าสตาร์เองนะคะมีแสงระยิบระยับตลอดเวลา มีความสว่างเนี่ยคงที่นะคะมีตำแหน่งเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนไปไหนไม่เปลี่ยนไปไหนเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูดาวเคราะห์กันดีกว่า ดาวเคราะห์เนี่ยจะเยอะหน่อยนะดาวเคราะห์เนี่ยมีบริวารทั้งหมดกี่ดวงลูก เรามาดูกันนับไปพร้อมๆกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปดนะ เราดูดาวดวงแรกนะดาวดวงแรกกันเลยดีกว่า ดาวพุธนะศุกร์ โลกอังคารนะคะ พฤหัสเสาร์ยูเรนัสและดวงสุดท้ายคือเนปจูนนะ คราวนี้นะคะดาวเคราะห์เนี่ย แบ่งออกเป็นสองชั้นอีกนะดาวเคราะห์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองชั้น จะมีชั้นนอกและชั้นในนะคะชั้นในก็ได้แก่ดาวพุธศุกร์โลกอังคารนะคะส่วนชั้นนอกก็คือพฤหัสเสาร์ยูเรนัสและเนปจูน นะคราวนี้นะคะ ดาวเคราะห์เนี่ยนะ เป็นดาวที่ ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะไม่มีแสงสว่างในตัวเองแล้วยังอาศัยนะยังอาศัยดวงอาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะสะท้อนแสง นะมาให้ตัวเอง นะ คราวนี้ ก็ไม่มีแสงระยิบระยับเหมือนดาวฤกษ์อีกนะ อาจจะมีแต่มีเพียงน้อยนิดนะมีความสว่างไม่คงที่นะคะ มีการเปลี่ยนตำแหน่งอย่างช้าๆนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับดาวฤกษ์เปลี่ยนตำแหน่งอย่างช้าๆก็เช่น นะเมื่อสองทุ่มอ่ะสองทุ่ม ดาวพุธยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ สามทุ่มดาวพุธอาจจะไปทางนู้นหรือมาทางนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทิศทางของดาวเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ไปทางไหน ทางทิศตะวันตก ทางทิศตะวันออก หรือเหนือ หรือใต้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เรามาดูนะคะ ตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวกัน การขึ้นและตกของกลุ่มดาวเนี่ยนะ เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ จากเส้นขอบฟ้านะคะ เป็นเส้นวงกลม รอบตัวเองในแนวราบนะคะ ซึ่งเป็นเส้นตัดระหว่าง พื้นโลกกับเส้นขอบฟ้าทางทิศตะวันตกและ ไปทางทิศตะวันออกนะคะ ซึ่งการขึ้นตกของกลุ่มดาวเนี่ยนะ คล้ายกับการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ คล้ายยังไง นะคะ การขึ้นตกของดวงอาทิตย์เนี่ยขึ้นทางไหนลูก พระอาทิตย์ขึ้นทางไหน ตะวันออกใช่ไหมคะ และตกทางทิศตะวันตก อ่า กลุ่มดาวก็เช่นกันนะคะ จะเคลื่อนที่ทางทิศตะวันออกนะ และจะไปตกทางทิศตะวันตกเมื่อเวลาผ่านไป นะ คราวนี้นะ พิกัดขอบฟ้าคืออะไร พิกัดขอบฟ้าเนี่ยนะ เป็นระบบพิกัดซึ่งใช้ในการวัดตำแหน่งนะของวัตถุบนท้องฟ้านะคะ โดยใช้ตัวเราเนี่ยนะ โดยใช้ตัวเราเนี่ยเป็นจุดสังเกตหรือว่าจุดศูนย์กลาง คราวนี้นะคะครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดู นะ เดี๋ยวดูเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าคลิปวิดีโอเนี่ยพูดถึงอะไรบ้าง นะคะ ไปดูกันเลย นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นการบอกทิศนะ ทิศหรือตำแหน่งของดาวบนท้องฟ้านั่นเอง นะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลย
น้องเคยสงสัยกันบ้างไหมครับ ว่าดาวดวงนั้นอยู่ตรงโน้น ดาวดวงโน้นอยู่ตรงนี้ ดาวดวงนี้อยู่ตรงนั้น ตกลงดาวแต่ละดวงมันอยู่ตรงไหนกัน การที่เรารู้จักและเข้าใจตำแหน่งของดวงดาวเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ มันจะช่วยให้เรามองหาดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ กลุ่มดาว และวัตถุบนท้องฟ้าได้นั่นเอง ในการดูดาวเบื้องต้น เราสามารถใช้พิกัดขอบฟ้าช่วยให้มองหาตำแหน่งของดวงดาวได้ครับ พิกัดขอบฟ้ามีองค์ประกอบดังนี้ครับ จุดยอดฟ้าเป็นจุดสูงสุดของท้องฟ้า ตั้งฉากกับศีรษะของเราเสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหน มุมทิศเป็นมุมที่กวาดไปตามเส้นขอบฟ้า เริ่มที่ทิศเหนือคือศูนย์องศา ไปทางตะวันออก ครบหนึ่งรอบ คือ สามร้อยหกสิบ องศาพอดี มุมเงยเป็นมุมที่นับตั้งแต่เส้นขอบฟ้าสูงขึ้นไปถึงจุดยอดฟ้า ที่เส้นขอบฟ้ามุมเงยมีค่าเป็นศูนย์องศา และที่จุดยอดฟ้ามุมเงยมีค่า เก้าสิบ องศา ยกตัวอย่างเช่น ในเวลา สิบเก้านาฬิกา ดาวในรูปด้านบนมีมุมทิศอยู่ที่ สี่สิบห้า องศา มีมุมเงย สี่สิบห้า องศา พิกัดขอบฟ้านั้นเป็นพิกัดที่อ้างอิงกับผู้สังเกต ซึ่งหมายความว่าสำหรับผู้สังเกตแล้ว พิกัดนี้จะอยู่กับที่ แต่วัตถุบนท้องฟ้าจะมีการเปลี่ยนพิกัดไปตามระยะเวลา เช่นเมื่อเวลาผ่านเลยไปถึง ยี่สิบ นาฬิกา ดาวดวงที่ว่านี้จะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว จะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้เราเข้าใจตำแหน่งของดวงดาวกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นก็ออกไปมองหาดวงดาวบนท้องฟ้ากันได้เลย บายบาย
สำหรับวิดีโอที่ครูอิงให้ดูนะคะ ก็จบไปแล้ว นะคะ คราวนี้นะคะวิดีโอของเราเนี่ยพูดถึงอะไรบ้างนักเรียนจำได้ไหม มีใครลืมไปแล้วหรือเปล่า นะมีใครลืมไปแล้วหรือยัง นะอย่าเพิ่งลืมนะลูกนะนะคะ นะคลิปวิดีโอที่ครูอิงให้ดูนะคะลูก ก็จะพูดถึงการระบุตำแหน่งของดวงดาวนะคะการเคลื่อนที่ของดวงดาวนะดวงดาวขึ้นเหมือนกับอะไรลูก ขึ้นเหมือนกับพระอาทิตย์ใช่ไหมนะขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกนะคะ คราวนี้นะคะมุมทิศ มุมทิศคืออะไรนะคะมุมทิศก็คือมุมที่วัดจากจุดทิศเหนือไปตามเส้นขอบฟ้าในทิศตามเข็มนาฬิกานะคะไปทางทิศตะวันออก นะ นี่นะลูกนะหมุนตามเข็มนาฬิกาไปทางทิศตะวันออกนะลูกนะ ซึ่งมุมเนี่ยนะ มีทั้งหมดนะคะศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบองศาเลย นะคราวนี้มุมเงยนะลูกนะมุมเงยเป็นมุมที่วัดจากเส้นขอบฟ้าตั้งฉากขึ้นไปหาดาวที่สังเกต นะที่สังเกตยังไงคะครูนะคะ ซึ่งเส้นขอบฟ้าเนี่ยนะอยู่ตรงนี้โอเคไหม คราวนี้จำได้ไหมเอ่ยก่อนที่ครูจะเริ่ม ก็คือว่า เส้นขอบฟ้าเนี่ยนะเพื่อที่จะหาวัตถุถูกไหมลูกโดยมีอะไรเป็นศูนย์กลางมีตัวเราเป็นศูนย์กลางนะคะ คราวนี้นะคะเรามองขึ้นไปนะจุดเหนือศีรษะตาลงมานะคะจะทำมุม ศูนย์ถึงเก้าสิบองศานั่นเองนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะนักเรียนหยิบ กระดาษใบงานขึ้นมาเลย นะซึ่งครูอิงเนี่ยมีการบ้านให้ นะครูอิงมีการบ้านให้หกข้อนะคะ ให้เขียนโจทย์และตอบลงไป นะลูกนะโดยครูมีครูอิงมีตัวอย่างให้นะคะตัวอย่างใบงานนะเรียนออนไลน์อย่าลืมเขียนนะ วิชาวิทยาศาสตร์เรื่องดาวคำสั่งเขียนให้เรียบร้อยนะลูกนะเขียนโจทย์และตอบคำถามและที่สำคัญนะคะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ทุกครั้งนะลูกนะ ถ้าไม่เขียนมานะคะครูอิงก็ไม่รู้จะให้คะแนนใครอะเนาะ มา อ่ะสำหรับวันนี้นะคะครูอิงก็อยากฝากไว้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำงานและตกแต่งให้สวยงามนะลูกนะ เอาให้สุดความสามารถเลย และอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนในวันนี้ด้วยนะคะ โอเคไหมนะคะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะในครั้งหน้านะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในครั้งถัดไปก็คือการใช้แผนที่ดาวนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูอิงก็ขอขอบคุณค่ะ